นี่เป็นร้านกาแฟที่ดังที่สุดในเมือง Qualicum Beach นะคะ เดี๋ยวเราไปหาพ่อกับลูกกันจ้ะ
Nothing on it.
How you hot dog ครับพี่ กินฮอทดอกกันทั้งบ้านนะจ๊ะ How the hot dog แล้ว ของแอนก็กินฮอทดอกคือกันจ้ะง่ายๆ